สวัสดีครับ ผมโดย IsMyLife นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง Remote Dungeon หรือว่าภาษาภาษาไทยที่เราเรียกกันง่ายๆจนติดปากก็คือส่ง Mercenary ไปทำภารกิจนั่นเอง ก็ทุกคนเนี่ยสามารถมากดกด N นะครับ หรือว่ามาคลิกๆตรงนี้ก็ได้ เปิดเมนูขึ้นมา และมานี่นะครับสำรวจ Dungeon นี่นะครับ คือไอ้ระบบนี้เนี่ยมันเป็นการที่เราส่ง Mercenary ที่เรามีหรือว่าเช่า Mercenary เนี่ยไปทำภารกิจดันต่างๆ แล้วพอถึงเวลาที่กำหนดเนี่ยก็มาดูกันว่าอ่าเนี่ยดูนี่นะครับ ดูว่าทหารที่เราส่งไปเนี่ยทำภารกิจผ่านหรือไม่ แล้วก็แล้วเราก็จะได้ของรางวัล ซึ่งไอ้ระบบนี้เนี่ยเข้ามาสักพักหนึ่งแล้ว แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ซึ่งผมเองก็อ่าศึกษามา <laughs> ซึ่งก็พยายามศึกษาอยู่นะครับ ก็คือตอนนี้ก็สามารถมาอธิบายมาสอนได้แล้ว โอเคก็มาเริ่มกันอย่างแรกคือเรื่อง Mercenary ก่อน Mercenary ทหารรับจ้างเนี่ยผมทำคลิปวิดีโอแยกไว้ตั้งแต่สมัยแพทเจ็ดสิบแปดสิบเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่อยากจะรู้ละเอียดรู้ลึกๆ ก็สามารถไปดูวิดีโอใต้คลิปนี้ได้นะครับ ส่วนในวิดีโอตัวนี้เนี่ยผมจะบอกคร่าวๆให้แบบง่ายๆนะครับ ก็คือไอ้ทหารรับจ้างเนี่ยกด P ขึ้นมานะครับ กด P ขึ้นมาไปที่นี่ครับ Mercenary ตรงนี้ Mercenary List อันนี้คือทหารในนี้เนี่ยเป็นส่วนของทหารรับจ้างของเรา ซึ่งในแต่ละตัวเนี่ยคือในระบบรีโมทเนี่ยไอส่งทหารเนี่ยเราสามารถเช่าพวกอ่า Mercenary พวกนี้ไปลุยดันได้ ก็เสียตังค์ไปในแต่ละรอบแต่ละรอบก็เสียตังค์ไป แต่ถ้าเรามีทหารตัวนั้นอยู่เนี่ยเราก็สามารถจะเก็บเวลทหารตัวนั้น แล้วก็ส่งมันไปลุยก็ได้ หรือจะส่งมันไปลุยเพื่อเก็บเวล อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทั้งหมดนะครับ อย่างแรกก็มาพูดถึงเรื่องทหารรับจ้างนิดนึง ขอเวลานิดเดียวพอนะครับ ใครที่ยังไม่มีทหารหรือว่า Mercenary เนี่ยสามารถไปซื้อจากเอเได้หรือ หรือนะครับมาลงสวนสนุก หรือใครที่ยังไม่ได้ทำ quest ไม่ทำ quest เกี่ยวทหารเลย สามารถมาทำ quest กับลุงคนนี้ได้นะครับ ลุงหน้าสวนสนุกเนี่ยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย ขออภัยด้วยครับสำหรับคนที่รู้เรื่องพวกนี้แล้ว ผมอยากจะอธิบายเรื่องนี้ให้กับคนที่ไม่รู้แป๊บเดียวพอนะครับ อย่างรวดเร็วแล้วกัน ก็สามารถมาคุยกับลุงคนนี้ได้หน้าสวนสนุก คุยเรื่องทำ quest ก็การที่เราจะใช้ระบบนี้ได้เนี่ย เราก็ต้องเวลแปดสิบก่อนนะครับ นี่นะครับเวลแปดสิบก่อน และเมื่อเวลแปดสิบถึงเสร็จเนี่ย ใครอยากจะมี Mercenary เป็นของตัวเองก็สามารถมาคุย quest กับลุงนี้ได้เลยนะครับ เขาจะให้อ่าอ่ามีภารกิจให้เราเลือกเห็นไหมครับ พอคุยมาถึงตรงนี้เนี่ย เราสามารถเลือก Mercenary ได้มาตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นแค่กรอบเขียว เดี๋ยวอยู่ตรงไหนนี่เองนี่กรอบเขียวนะครับ เวลากดคลิกก็สามารถใช้ได้เลย แล้ว Mercenary ตัวนั้นก็ถูกลงทะเบียนนะครับ กด P ขึ้นมามาดูได้นะอาจจะนานนิดนึงนะครับ แป๊บหนึ่ง <laughs> ก็อธิบายนานนิดนึงตรงนี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลย ใครที่ไม่ทันก็สามารถกอดูได้นะครับ อันนี้ผมขอไปเร็วนิดนึง เพราะว่ามีเรื่องที่ต้องพูดค่อนข้างจะเยอะ ก็ในดันสวนสนุกนี้เนี่ย เมื่อเราลงเสร็จเนี่ย เราก็จะได้บัตรนี้มานะครับ ใครที่รู้สึกว่าผมอธิบายเร็วไปต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ โอเค เมื่อลงลงมาเนี่ย ก็ได้บัตรสวนสนุกนี้มา ส่วนรายละเอียดในดันเนี่ยสามารถไปลองผิดลองถูกกันได้ ผมไม่ขออธิบายแล้วกัน เพราะเดี๋ยวมันจะคลิปนี้มันจะนานนะครับ โอเค ก็ไปอย่างรวดเร็ว ก็เมื่อสะสมมาได้เนี่ย คือถุงนี้คือถุงสุ่ม Mercenary นะครับ ถุงเนี่ยถึงถุงหนึ่งใช้บัตรสวนสนุก แปดสิบ แปดสิบ ใบในการแลก แล้วก็เสีย ยี่สิบ จี ด้วย อ่า ผมซื้อเลยแล้วกัน โอเค นี่นะครับ ก็ได้ไปแล้ว นี่หน้าตาแบบนี้ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยเป็นการผสม Mercenary ผมได้ทำคลิปวิดีโอแยกไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สามารถดูใต้วิดีโอนี้ได้เลย โอเค หลังจากที่เราแลกมาเสร็จก็มาสุ่มกันว่าจะได้ตัวอะไร ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ผมเคยได้แล้ว อ่ะ นี่น่าจะยังนะครับ น่าจะยังไม่เคยได้ โอเค ก็เปิดเลยแล้วกัน อ่า ก็จะได้ เดี๋ยวดูนะครับ อ่า กด กดผิด <laughs> กด P ขึ้นมาไป Mercenary ตรงนี้ อ่า ก็จะได้ตัวนี้มา เห็นไหมครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆอยู่ ก็คือเราสนใจแค่เลเวลก็พอ อ่า เลเวล ซึ่งวิธีการเก็บเลเวลเนี่ย ผมก็อธิบายไปคลิปเก่าๆค่อนข้างจะเยอะแล้ว ก็คือไปลง เน้นลง ลงดันอะไรพวกนี้นะครับ เก็บเลเวลไปอะไรอย่างนี้ ก็สามารถเก็บเลเวล Mercenary ได้ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า เกี่ยวกับ อ่า รีโมท อ่า รีโมทนะครับ อ่า ผมขอเรียกว่าเป็นการส่ง Mercenary ไปทำภารกิจ อ่ะ แบบไทยๆ ส่ง Mercenary ไปลุย dungeon กันนะ โอเค ก็มาถึงหน้าต่างนี้เนี่ย ทุกคนเข้ามาตรงนี้นะครับ ผมจะอธิบายไปทีละอย่าง ในหน้าต่างนี้เนี่ย มันคือภารกิจให้เราเลือกได้ คือเราแทบจะไม่ต้องไปสนใจตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะมันไม่ค่อยมีผลอะไรมากเท่าไหร่ แต่ที่เราจะดูเนี่ย เรามาดูสามส่วนนี้กัน ส่วนแรกที่เป็นตัวสอนสีเหลืองเนี่ย คือเวลา เวลาที่เราส่ง เวลาที่เราส่ง ทหารไปทำภารกิจ อย่างสมมุติว่าภารกิจอันแรกเนี่ย สิบสอง ชั่วโมง เราส่งไปเสร็จ ก็จะใช้เวลารอ สิบสอง ชั่วโมง ไม่ว่าเราจะออกเกมหรือจะไปทำอะไรหรือปิดเครื่องคอมอะไรก็แล้วแต่ ทหารก็จะลุยภารกิจไปเรื่อยๆ อย่างเช่นผมทำตอน หกโมงเช้า พอถึง หกโมงเย็นปุ๊บ ภารกิจก็จะเสร็จ เสร็จไม่เสร็จเราก็มาดูตรงนี้ได้เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ อย่างภารกิจแรกเนี่ยผมทำเสร็จแล้ว ส่วนภารกิจนี้ยังเหลืออีก สามชั่วโมง สามสิบเก้า นาที มันก็จะบอกอย่างนี้นะครับ โอเค ก็มาดูกันต่ออีกอย่างหนึ่ง นี่คือ อี เอ็กซ์ พี เวลาเรามี Mercenary ในตัวเนี่ย เวลาเราส่งไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าทำภารกิจผ่าน ทำภารกิจผ่านนะครับ ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี แบบนี้ อย่างสมมุติว่า Mercenary เราเวลหนึ่งอย่างเงี้ย ได้ อี เอ็กซ์ พี มาเยอะขนาดนี้เนี่ย ก็คือเวลขึ้น เวลพุ่งเลยทีเดียว ก็สำหรับไว้เก็บเลเวลได้ แต่บาง แต่ว่าไม่ใช่บางสิครับ ต้องบอกว่าทุกภารกิจเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ผ่าน หรือว่าเราส่งไปแล้วเนี่ย แล้ว Mercenary เราเนี่ยไม่ผ่าน ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยกว่าปกติ ก็คืออย่างอย่างตอนนี้แสนสองเนี่ยอาจจะได้แค่ประมาณ หมื่นสองพัน ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้น้อยมากๆ ถ้าทำไม่ผ่านประมาณนี้นะครับ ผมไม่สามารถจะฟันธงได้ แต่ก็คงก็คือประมาณนี้ โอเค เรามา ดูกันส่วนสุดท้ายก็คือ ไอเทม นี่คือกรอบของไอเทมนะครับ ในภารกิจของ Mercenary เนี่ย ในตอนแรกทุกคนอาจจะเห็นว่าเออ มันเป็นสีฟ้าหมดเลย แต่เมื่อเราทำเราส่งทหารเราเนี่ยไปทำภารกิจหนึ่งปุ๊บเนี่ย ภารกิจนั้นจะหายไป มาอยู่หน้านี้นะครับ แล้วมีมันจะมีภารกิจใหม่ขึ้นมา ซึ่งบางคนเนี่ย บางมันก็จะสุ่มนะครับว่าภารกิจใหม่ที่มันจะอัปเดตเข้ามาเนี่ย อาจจะเป็นของกรอบฟ้าเหมือนเดิม หรืออาจจะกรอบส้ม กรอบม่วง หรืออาจจะเป็นกรอบแดง ซึ่งกรอบแดงเนี่ยผมได้ข่าวมาว่าคนทำภารกิจกรอบแดงเนี่ย ได้ทำผ่านแล้วได้ของ อ่า Red Dragon Red Dragon แดงมาด้วยนะครับ ก็คือถือว่าเจ๋งมากๆ คุ้มมากๆ ก็เรามาดูกันว่าภายในมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็ไอของพวกกรอบฟ้ากรอบส้มกรอบม่วงพวกนี้ก็คือจะสุ่มครับ โอเค เดี๋ยวผมลอง ทำภารกิจหนึ่งให้ดูแล้วกัน เป็น สิบสอง ชั่วโมงนี้เลยก็ได้ ไป พอมาแค่กด double click นะครับ นี่สามารถกดย้อนกลับได้ กด double click เข้ามาเช็คได้นะครับ คือเงื่อนไขในการทำเนี่ย หรือว่าในการลงลงอะไรพวกนี้เนี่ย เรามาดูกันทีละส่วน ทีละส่วนนะครับ ใจเย็นๆ อ่า เห็นไหมครับว่าตัวตัวหนังสือสีขาวที่กระพริบอยู่เนี่ย มันเตือนเลยว่ากรุณาเลือก Mercenary สามคนในรายการทางด้านซ้าย ซึ่งในการส่งไปทำภารกิจแต่ละทีเนี่ย เราต้องใช้ Mercenary บังคับเลยว่า สาม ตัว เมื่อเลือกครบ สาม ตัวเสร็จ เราก็สามารถกดส่งเขาไปลุยภารกิจได้เลย แล้วก็เวลาก็จะจับเวลาทันที ก็ มาพูดถึงส่วนด้านซ้ายกัน เห็นไหมครับว่าพวก Mercenary ที่เรามีอยู่เนี่ย มันก็ตามเลเวลที่เรามีอะไรอย่างนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้อ่าแต่ว่า บางคนเนี่ยไม่มี Mercenary สักตัวเลย หรือว่าอยากจะได้ Mercenary ที่ดีๆเนี่ย แต่ไม่มีเงินซื้อ ไม่มีเงินเก็บเวลอะไรก็ตามเนี่ย มันมีระบบเช่า Mercenary นะครับ ผมเรียกว่าเช่าละกัน เรียกง่ายดี เห็นไหมครับว่า Mercenary พวกนี้เนี่ย ทหารพวกนี้เนี่ย เราไม่มีอยู่ แต่ว่า ทางระบบเนี่ยก็เปิดให้เราเช่าได้ ซึ่ง เช่าครั้งหนึ่งเสีย เสียตามที่เขียนไว้เลยครับ สามสิบ จี ถ้าเป็นของกรอบเนี่ยกรอบส้มเนี่ย สามสิบ จี กรอบฟ้าก็ ยี่สิบ กรอบเขียวก็ถูกลงไปเห็นไหมครับ ส่วนพวกนี้นี่คือกำลังทำภารกิจอยู่ที่ผมส่งไป โอเคก็ มัน ก็อธิบายนิดนึงนะครับ อย่าง อี เอ็กซ์ พี เนี่ย อี เอ็กซ์ พี ถ้าเราทำภารกิจเสร็จเนี่ย ไอ้ Mercenary ที่เรามีอยู่เนี่ย อี เอ็กซ์ พี มันก็จะเพิ่มขึ้น แต่ ไอ้ Mercenary พวกเนี้ย พวกที่เราเช่ามาเนี่ย มันไม่มี อี เอ็กซ์ พี นะครับ ก็คือเราเช่ามามันมันมาเฉยๆ โอเค แล้วก็อธิบายอย่างหนึ่งว่า สมมุติว่า อ่า อย่างเบอร์ลินอย่างเงี้ย สมมุติว่าในตัวผมเนี่ยไม่มีเบอร์ลินใช่ไหมครับ มันก็จะมีเบอร์ลินให้เช่า แต่ถ้าเกิดในตัวผมเนี่ยมี ทหารเมอร์ลินอยู่เนี่ย ก็จะไม่มีเมอร์ลินให้เช่านะครับ ก็จะกลายเป็นเลเวลของเมอร์ลินเรา อย่างผมผมมีบานักอยู่เห็นไหมครับว่าไม่มีบานัก แต่บานักผมเนี่ยเห็นไหมครับเวลสิบเก้าก็คือเป็นของผมเอง พูดง่ายๆว่าเรามี Mercenary ตัวไหน Mercenary ที่ให้เช่าตัวนั้นจะหายไป และกลายเป็น อ่า Mercenary ที่เรามีอยู่แทน ฉะนั้นแล้วเราไม่สามารถอ่าอย่างออกกับคิมออกก็ได้ เราไม่สามารถจัดคิมออกได้ประมาณ สิบยี่สิบ ตัวไม่มีนะครับ แบบว่าซื้อคิมออกมาอย่างเดียวไม่ได้ ก็คือตัวไหนตัวนั้นได้แค่ตัวเดียวต่อหนึ่งตัวละคร โอเค เราก็สามารถอ่าเล่นระบบนี้เนี่ย เล่นระบบอ่าส่ง Mercenary เนี่ยได้หลายๆตัวก็ได้ครับ ใครอยากจะส่งไปหลายๆตัวก็ได้ โอเค <laughs> เห็นไหมครับว่าที่ผมต้องพูดเร็วเนี่ย เพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ ก็ ขออภัยแล้วกันสำหรับคนที่อ่าไม่ค่อยชอบฟังเสียงผมบ่นเท่าไหร่ อันนี้ต้องขอขออภัยด้วยจริงๆ โอเค มาต่อดีกว่า ก็มีประมาณนี้นะครับ ในโซนฝั่งนี้ เราสามารถเลือก Mercenary ไปลุยได้ เห็นไหมครับว่าเลือกครบสามอัน ก็สามารถกดเริ่มภารกิจได้เลย โอเค เรามาส่วนทางนี้กันบ้างดีกว่า อ่า ใน บรรทัดแรกก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่ชื่อ quest มาดูเวลาภารกิจ ผมก็อธิบายไปแล้วนะครับ ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ในหน้าต่างเมื่อกี้นี้ มาถึงตรงนี้กัน Mercenary ที่แนะนำ Mercenary ที่แนะนำนะครับ เห็นไหมครับว่า Mercenary ที่แนะนำเนี่ย มันจะมีชื่อ Mercenary ตัวนี้อยู่ ซึ่งไอ้ Mercenary ที่แนะนำเนี่ย ก็ เราสามารถดูได้นะครับว่ามันแตกต่างกันยังไง สมมุติว่า สมมุตินะครับ ผมเลือก Goblin ตัวนี้ เห็นไหมครับ เลือก Goblin ตัวนี้ เห็นโอกาสสำเร็จนี้ไหมครับ ผมขอพูดนิดนึงแล้วกัน ฝั่งขวาเนี่ย โอกาสสำเร็จ เห็นไหมครับ โอกาสสำเร็จ ซึ่งถ้าเราเลือก Mercenary ดีๆเนี่ย เห็นไหมครับว่าโอกาสสำเร็จมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเราเลือก Mercenary ที่ดีมากๆเนี่ย ผมเลือก Mercenary ตัวแพงๆหน่อยแล้วกัน อ่ะ ตัวพวกนี้ เห็นไหมครับว่าเปอร์เซ็นต์มันสูงมาก อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราส่งไปยังไง ยังไงก็ทำภารกิจสำเร็จ มันคล้ายๆกับการตีบวกนะครับ ก็คือยิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือตีบวกติดแน่นอน ก็คือทำภารกิจผ่านแน่นอน สามตัวนี้ไปด้วยกันผ่านแน่นอนอะไรแบบนี้ แต่ว่าแน่นอนครับว่า อ่า ถ้าเกิดว่ามัน มันเนี่ยเห็นมา แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสจะผ่านสูงมากๆ แต่มันก็มีโอกาสไม่ผ่าน ไม่ผ่านเหมือนกันนะครับ ก็คือ ก็ขึ้นอยู่กับดวงพอสมควร ฉะนั้นแล้ว ก็เลือก Mercenary Mercenary ดีๆแล้วกันนะครับ อย่างบางคนเนี่ยอาจจะ อาจจะเน้นดวง คือหวังว่า อ่า Mercenary ที่เรามีเนี่ย เห็นไหมครับว่าผมมีเวลหนึ่ง สองตัว ผมก็อาจจะเอาเวลหนึ่ง สองตัวเนี่ยไปเก็บเวล และให้ตัว อ่า ตัวอื่นเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ไป เพราะว่า อย่างผมมีตัวเวลหนึ่งเนี่ย เห็นไหมครับว่าเอาไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย เห็นไหมครับ ยัง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม เห็นไหมครับ ยิ่งภารกิจที่ได้ของดีๆ หรือภารกิจกรอบ กรอบส้ม กรอบม่วงอะไรพวกนี้เนี่ย เปอร์เซ็นต์มันจะต่ำลงด้วยนะครับ โอเค โอ้โห บอกได้เลยว่าวันนี้พูดเยอะมาก <laughs> โอเค ก็ อ่าระบบ Mercenary นะครับ เมื่อกี้ผมพูดค้างไว้ตรงนี้ นี่คือ Mercenary ที่แนะนำ อย่างผมยกตัวอย่างอะกอบบิน ผมเอาส่งกอบบินไปตัวแรกปุ๊บ อ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมเอาออก ก็ ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเนี่ย Mercenary ที่แนะนำก็คือตัวนี้ ตัวนี้ที่ภารกิจแนะนำมา แทนที่มันเนี่ย สาม สามตัวนี้เนี่ยคือระดับเดียวกันใช่ไหมครับ เนี่ยใส่อะไรเข้าไปคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น Mercenary ที่แนะนำเนี่ย มันจะได้เปอร์เซ็นต์มากกว่าปกติ เห็นไหมครับ ต้อง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากตัวอื่นเนี่ย เป็นเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเลย แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็น Mercenary ที่เหมาะกับภารกิจนี้ อย่างน้อยๆก็ติด ติดมันไปด้วยเนี่ย ก็เปอร์เซ็นต์ก็จะได้มากกว่าปกติ อะไรแบบนี้นะครับ คือสุดท้ายแล้วเราก็ดูที่เปอร์เซ็นต์นี้เป็นหลัก ถ้าใครอยากได้ชัวร์ๆ ไม่อยากเสี่ยงดวงก็จัดเต็มเลยครับ เนี่ย เปอร์เซ็นต์นี้เยอะอะไรไปก็ว่าไป หรือบางคนเนี่ยอยากจะเอา Mercenary เราที่มีอยู่เนี่ยไปเก็บเวล อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ใครอยากได้ของรางวัลอะไรก็เลือกเอา ส่วนบรรทัดต่อมาคือ อี เอ็กซ์ พี ผมก็อธิบายให้ฟังไปแล้ว โอเค มาพูดถึงตรงจุดนี้กันบ้างก็คือของรางวัลที่ได้รับ อ่า หลายคนก็อยากจะรู้เหมือนกันใช่ไหมครับว่ามีอะไรบ้าง ก็ตามที่เห็นเลยครับ ตามที่เห็นเลย อ่า อัปเกรดซิลเพจเวลแปดสิบเอย เจดเปลี่ยนธาตุ อ่า เมื่อก่อนคือจากหลังจากช่วง แปดสิบ ผ่านมาเนี่ยไม่มีกิจกรรม Defense Seven เนี่ย ก็จะไม่มีอะไรที่มันแลกเจดเปลี่ยนธาตุได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าระบบนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ย คือเจดเปลี่ยนธาตุเกลื่อน เกลื่อนตลาดไปหมดเลย เกินเอสไปหมดเลย เพราะแต่ละคนก็สามารถส่ง Mercenary ไปได้ใช่ไหมครับ ฉะนั้นแล้วเราก็มีโอกาสได้เจดพวกเจดเปลี่ยนธาตุพวกนี้ด้วย ฉะนั้นแล้วราคาก็เลยตกลง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยังมีราคาอยู่เนาะ ก็ใครที่อยากจะหวัง หวังว่าระบบพวกนี้เนี่ยจะทำเงินให้กับเราได้ อันนี้ก็สามารถลุยได้นะครับ ก็แล้วแต่ดวงก็ขึ้นอยู่กับดวงอยู่ดีครับ มีพวกพวกพวกชุดอะไรก็ว่าไปนะครับ มีอัปเกรดซิลกอล์ฟอะไรก็ว่าไป ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ในหน้าต่างนี้คง คงไม่มีอะไรต้องอธิบายอีกตรงนี้นะครับ มีตรงนี้นิดนึง ไอ้สองอันนี้เนี่ย มันเหมือนกับเป็นไอเทมที่เพิ่มโอกาสในการสำเร็จอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับว่า อ่า มันมีไอเทมสองอันนี้อยู่ วิธีได้สองไอเทมสองอันนี้เนี่ย คือมันเขียนอยู่ด้านล่างนะครับว่าสามารถได้จาก Pandora Box แล้วไอ้ Pandora Box เนี่ยได้จากไหน มา ได้จาก Cash Shop นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันได้มาได้ไง โอเค ใน ในเรื่องนี้เนี่ยผมได้สอบถามคนผู้รู้มาระดับหนึ่งนะครับ ก็ขอพูดตามที่ผมได้รู้มานะครับ อย่างแรกนะครับ ที่รู้มาคือ อ่าของขวัญของไอรีน กล่องของขวัญของไอรีนใครที่ไม่ได้เติมเงินนะครับ อย่างผมเนี่ยไม่ได้ไม่ใช่เป็นสายเติมอยู่แล้วคือศูนย์ cash ตลอดชีพครับตั้งแต่เล่นเกมมาก็ศูนย์ cash อย่างนี้แหละครับ ก็สำหรับ The End Point นี่ก็คือทำกิจกรรมกิจกรรมอะไรที่ ซี เอ็ม จัด หรือว่าทำเงื่อนไขภารกิจ ซี เอ็ม อะไรก็ได้ The End Point มาประปรายครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ ฉะนั้นแล้วผมอาจจะไม่ได้แตะพวกของ cash เลย อันนี้ก็ไม่สามารถจะ อธิบายได้ทั้งหมดนะครับ คือของ cash ที่ผมแทบไม่ได้แตะ ฉะนั้นแล้วความรู้ความรู้เรื่องราคา cash หรือพวกนี้เนี่ยจะต่ำมากๆ ก็อาจจะช่วยหลาย ๆ ท่านไม่ค่อยได้เรื่องนี้เท่าไหร่ แต่ก็ได้ความรู้มาตรงที่ว่า อของขวัญของไอรีนอันนี้นะครับ กล่องนี้ กล่องนี้เนี่ย สังเกตเห็นไหมครับว่าของขวัญของไอรีนเนี่ย มันจะมีอยู่สอง สองอย่างที่ได้มาจากกล่องนี้ก็คือ อ่าหนังสือ อี เอ็กซ์ พี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามสิบ วันกับ อ่าไอรีน ไอรีน Diary Gift Box สามสิบ วัน ซึ่งไอไอไอรีน Diary Gift Box สามสิบ วันเนี่ย เมื่อได้มันมาแล้วเนี่ย ทุกๆวัน ทุกๆวันเนี่ย ก็จะได้ Pandora Box มา อ่า Pandora Box ใช่ไหมครับ ทุกๆวันจะได้ Pandora Box มาจนกว่าไอ ไอไอรีน Diary เนี่ยจะหมดไป สามสิบ วัน เมื่อเราได้กล่อง Pandora Box มาเสร็จเนี่ย เมื่อเปิดแล้วเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้ของพวกนี้ครับ นี่เลย ก็จะมีโอกาสได้ของพวกนี้ นี่ ก็ช่วยในการทำภารกิจมากขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับ ผมว่าแทบทุกคนนั่นแหละ อ่า ผมขอออกภารกิจนิดนึง ไอ้ภารกิจกรอบฟ้าพวกเนี้ย เห็นไหมครับว่าเป็นกรอบฟ้าหมดเลย คือคงจะไม่มีใครใช้ไอเทมพวกนี้กับกรอบฟ้าหรอกครับ ก็คงจะหวังเป็นกรอบส้ม กรอบม่วงหรือไม่ก็กรอบแดงนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันสุ่ม สุ่มนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วแต่เราตัดสินใจ ผมก็ได้แค่อธิบายประมาณคร่าวๆเท่านี้นะครับ ซึ่งต้องขอบอกก่อนนะครับว่าตัวผมเองเนี่ย ไม่ได้คลุกคลีกับระบบนี้มามากเท่าไหร่ เรียกว่าผมเพิ่งรู้เมื่อกี้นี้ ผมก็เอาทุกอย่างที่เรียนรู้มาเมื่อกี้นี้มาอธิบายเป็นวิดีโอตัวนี้เลยนะครับ ก็อาจจะยังไม่สามารถจะฟันธงนู่นนี่นั่นได้ หรือว่าอาจจะแนะนำอะไรได้มาก แต่คงจะอธิบายคร่าวๆได้เท่านี้ ซึ่งถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดพลาดไป หรือว่าพูดอะไรเร็วไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ อ่ะมาถึง ตอนนี้แล้วก็เมื่อกี้ผมลืมลืมพูดนิดนึงตรงว่าแต่ละภารกิจมันก็ได้ไม่เท่ากันเห็นไหมครับ บางทีก็ได้สองบางทีก็ได้สามอะไรแบบนี้ ก็ตามตามที่เขียนไว้ครับนะผมลองทำ quest นี้เลยแล้วกัน ผม คลิก เพื่อเอาเปอร์เซ็นต์เยอะๆเอา Mercenary ตัวที่เราอยากจะเวลไปสักตัวหนึ่ง แล้วเอาตัวเร็ว ตัวสูงๆไปสักตัวหนึ่งแต่เงินไม่รู้พอหรือเปล่า <laughs> เงินแต่เงินน่าจะพอนะ โอเคส่งไปแล้ว อ่ะนี่ไงนี่เลยมาแล้ว เนี่ยแหละครับ โอเคเดี๋ยวผมกลับมาพูดอันนี้นิดนึงผมครั้งเพิ่งครั้งแรกนะเนี่ยที่ได้กรอบม่วงเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาคุยแล้วกัน เมื่อเราส่งไปเสร็จใช่ไหมครับ มาหน้านี้เนี่ยก็คือจะ เนี่ย เราก็มาสามารถมามาเช็คมาดูได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยภารกิจที่ผมเสร็จก็คืออันนี้ นี่ อ่ะผมกดอะไรไปเนี่ย เอากดดับเบิลคลิกนะครับ เพื่อเช็คภารกิจ เมื่อกี้ภารกิจเมื่อกี้เสร็จแล้ว รู้สึกว่าจะล้มเหลวนะครับ ล้มเหลวหรือเปล่า ล้มเหลวใช่ไหม แหมภารกิจล้มเหลว น้ำตาไหลไปครับ ทำครั้งแรกก็ล้มเหลวซะแล้ว อด อดมาเปิดให้ดูเลย <laughs> ก็คร่าวๆเท่านี้ครับ ประมาณนี้แหละ อย่างเมื่อกี้นี้น่าจะเป็นภารกิจที่ล้มเหลวนะครับ ผมเพิ่งส่งไปก็ไม่ได้ของอะไร เนี่ยครับ ล้มเหลว ก็ประมาณ ประมาณนี้นะครับ มา มาดูภารกิจ อ่า กรอบม่วงกัน เมื่อกี้เพิ่งได้สดๆร้อนๆเลยครับ คือคงไม่ต้องตัดต่ออะไรเนาะ ก็ยาวๆไปแล้วกันนะครับ อ่า กำจัดซีดากอน แหม มาดูของบ้างโก้ ก็มีประดับ มีของอะไรพวกนี้นะครับ ส้ม โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ของ อ่า ภารกิจกรอบม่วง เมื่อกี้คือภารกิจกรอบฟ้าได้ของประมาณนี้ กรอบม่วงก็ได้ของประมาณนี้นะครับ อ่า เวลสกุลเลยเหรอ อ๋อ ก็ลืมพูดอีกอย่างหนึ่ง อย่าง Mercenary ที่ให้เช่าเนี่ย มีแค่กรอบส้ม กรอบฟ้า และกรอบเขียวนะครับ ส่วนกรอบม่วงเนี่ย อย่างเช่นพวกอาร์เจนต้าเวลสกุลเอย หรือไม่ก็พวก อ่า เจริญพวกไอโอนาเนี่ย ไม่มีให้เช่า อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือเราต้องไปเปิดกระชงกระชาเอง หรือไม่ก็ไปซื้อจาก เอ เอช มาเก็บวงเก็บเวลเอง ส่วนที่พูดไปตอนแรกว่า อ่า โอกาสสำเร็จ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะลดลงเนี่ย อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมพูดคงจะพูดผิดตอนต้นคลิปไป ก็คือเริ่มมาถึงเนี่ยน่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะครับ จากที่กดภารกิจมาดูเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอด โอเค ก็ โอ้โห นี่ <laughs> นี่ใช้ Mercenary กรอบส้มนะครับ เวลสิบห้า อ่า สามตัว ได้แค่นี้เองนะครับ ก็ถือว่าสมเป็น อ่า สมเป็นกรอบส้ม โอเค ไอ้สมเป็นกรอบม่วง สมเป็นภารกิจกรอบม่วงนะครับ โอเค ก็ อ่า ถ้า ถ้าผมไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ คือภารกิจพวกเนี้ยจะอยู่ตลอด จนกว่าเราจะทำมันนะ ส่วนถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรผิดพลาดตรงนี้ไปต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะเตรียม อ่า อาจจะเตรียม อ่า ความรู้มาไม่เยอะมากพอที่จะสอนระดับคนที่เป็นอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ได้มาแค่แนะนำผู้เล่นใหม่ ผู้ที่ไม่เข้าใจในระบบนี้ให้เข้าใจประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ โอ้ พูดเหนื่อยพอสมควรนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ ถ้าเกิดใครสงสัยอะไร หรือว่าอยากจะมาแชร์ความรู้ อยากจะมาแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใน YouTube หรือถามคำถามในแฟนเพจ หรือมาแชร์อะไรกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนไม่มีอะไรแล้ว ขอบคุณมากครับ โอเค ผมก็เอา เอาจนได้นะครับ เอาจนได้ ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูนะว่าได้อะไรบ้าง ไป ครับ <laughs> โอเคครับ นั่น นั่นแค่กล่องแรกครับ กล่องแรกมันเป็นเรื่องปกติ โอ้ โอ้ อันนี้น่าสนใจหน่อยฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่าก็เปิด โอ้ย โอเคครับ สักครู่ครับ
มาต่อจากเมื่อกี้กันนะครับ
มาดูว่า แหม ยอม ยอมเปิดเลยนะเนี่ย โอ้ ติดภาร สามารถกด subscribe ติดตามผลงานต่างๆของผมได้ที่นี่ หรือจะติดตามทางแฟนเพจ Dragon Nest ที เอช IsMyLife นะครับ สามารถไปพูดคุยกับผมได้ที่นั่นเลย แล้วเจอกันครับ